สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดี สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับดิฉัน อารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยได้รับแรงหนุนจากความคาดหวังเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศแถบเอเชียและนักลงทุนเองก็ไม่ได้วิตกกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในยูโรโซน นอกจากนี้ค่ะผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนก็ช่วยหนุนนำตลาดด้วย ส่งผลให้ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนนั้นยังคงเทขายหุ้นกลุ่มพลังงานก็ทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวลดลงที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ดัชนี NASDAQ ถือว่าปิดทำนิวไฮที่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากเรื่องของแรงซื้อในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าเฟดนั้นจะเดินหน้าใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปด้วยนะคะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะ เปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะ ก็ต่อเนื่องกันที่กรณีการควบรวมกิจการภายในกลุ่มหรือว่าระหว่างธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่างโลตัสและธุรกิจค้าส่งอย่าง MAKRO ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า MAKRO สู่บริษัท สี่แสนล้าน ออก PO เปิดโฟลตเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีลควบรวมแล้วเสร็จตุลาคมนี้ลุ้นเข้าคำนวณดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ผู้สื่อข่าวรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวจากวงการตลาดทุนนะคะ เปิดเผยกับข่าวหุ้นธุรกิจนะคะว่าจากกรณีบริษัทสยาม MAKRO จำกัดมหาชนหรือ MAKRO ประกาศเพิ่มทุน หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านหุ้น แลกกับการเข้าถือหุ้นใหญ่ห้างโลตัส จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ MAKRO อย่างมีนัยสำคัญโดยผลการดำเนินงานจะเติบโตแบบก้าวกระโดด เมื่อเทียบจากตัวเลขผลการดำเนินงานงวดสิ้นปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็พบว่า MAKRO ค่ะมีรายได้รวมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท กำไรสุทธิ หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ขณะที่ Lotus นะคะมีรายได้รวม สองแสนแปดพันหกร้อย ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท นั่นหมายถึงเมื่อรวมกันแล้ว จะทำให้ MAKRO มีรายได้รวมอยู่ที่ราว สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ แปดพันสิบ ล้านบาทค่ะโดยปัจจุบัน MAKRO ถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากรวมหุ้นเพิ่มทุนที่เสนอขายให้ประชาชนทั่วไปใหม่อีก สิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนรายย่อยก็จะเท่ากับ สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้ MAKRO นั้นมีโอกาสที่จะถูกนำเข้าคำนวณดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ได้ในอนาคตนะคะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ก็ประเมินนะคะว่าหลังการควบรวมกิจการ MAKRO จะเป็นผู้ถือหุ้น Lotus ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนหรือ ซี พี โอ ก็จะมีการสัดส่วนในการถือหุ้น MAKRO หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็มีมุมมองเชิงบวกกับผู้ถือหุ้นทั้งสองบริษัทค่ะจากการ synergy ระหว่างธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ตและธุรกิจค้าส่งรวมถึงภายหลังการโอนกิจการนั้นก็มีโอกาสที่จะถูกเข้าคำนวณในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ซึ่งก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนสถาบันเข้ามาลงทุนในหุ้น MAKRO มากขึ้น พร้อมกันนี้นะคะด้านของ Bloomberg Consensus ก็ยังแสดงความเห็นต่อหุ้น MAKRO โดยกำหนดคำแนะนำซื้อ สิบสอง แห่ง แนะนำถือ สอง แห่ง ไม่มีแนะนำขายค่ะ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ส่วน ซี พี โอ นั้นแนะนำซื้อ ยี่สิบสอง แห่ง แนะนำถือ สี่ แห่ง และแนะนำขาย สอง แห่ง ที่ราคาเป้าหมายอยู่ที่หุ้นละ หกสิบเจ็ดบาท แปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ก็ถือว่าเป็น very big deal นะคะสำหรับการควบรวมกิจการอีกหนึ่งดีลละค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นกับขนาดสินทรัพย์ ฐานทุนรวมไปจนถึงผลประกอบการของ MAKRO หลังจากนี้อย่างแน่นอนนะคะต่อเนื่องไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของหนึ่งหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะ อย่างบริษัท Eastern Power Group จำกัดมหาชน หรือ อี พี ตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่ง อี พี เนื้อหอมหล่อเลือกได้ ยู วี BGRIM สนซื้อโรงไฟฟ้านายยุทธชินสุภกุลประธานกรรมการบริหาร อี พี ก็เปิดเผยกับข่าวหุ้นธุรกิจนะคะว่าบริษัทอยู่ระหว่างพิจารณาขายโรงไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้มีผู้สนใจมาเสนอซื้อประมาณ สาม ราย รวมบริษัท Univenture บี จี พี จำกัด หรือ ยู วี บี จี พี ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท Univenture จำกัดมหาชนหรือ ยู วี ที่ถือหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนหรือ BGRIM ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นภายในไตรมาสสี่ของปีนี้ค่ะ ทางนี้บริษัทจะรอให้โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในเวียดนามกำลังการผลิต หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ก่อน ถึงจะมีความชัดเจนในการพิจารณาขายโรงไฟฟ้าในไตรมาสสี่ อย่างไรก็ตามนะคะแหล่งข่าวจากวงการพลังงานก็เปิดเผยค่ะว่า อี พี มีแผนจะขายโรงไฟฟ้าที่บริษัท Eastern Cogeneration จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ อี พี ถือหุ้น อยู่ในบริษัท เอส เอส ยู ที จำกัด สัดส่วน แปดสิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าขนาดเล็ก ระบบพลังงานความร้อนร่วม กำลังการผลิตรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมบางปูของจังหวัดสมุทรปราการ มูลค่าราว สามพัน ล้านบาทค่ะก็น่าติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับการขายโรงไฟฟ้าครั้งนี้ของ อี พี ว่าจะเป็นจริงตามที่มีการรายงานหรือไม่นะคะสลับไปดูกันที่ราคาหุ้นบริษัท SINGER ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ SINGER และบริษัทยูซิตี้จำกัดมหาชนหรือยูที่วันนี้ต่างก็พากันปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงตามพาดหัวข่าวลำดับที่สามค่ะนักลงทุนหันเล่น SINGER ตื่นยูขายทรัพย์เข้ารีท ผู้สื่อข่าวก็รายงานความเคลื่อนไหวราคาหุ้น SINGER วันนี้นะคะปรับเพิ่มขึ้นมา สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ปิดตลาดที่ สี่สิบสอง บาทและเป็นราคาสูงสุดของวันโดยมูลค่าการซื้อขายกว่า สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ขณะที่นายอดิศักดิ์สุขุมวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเจมาร์ทในฐานะบริษัทผู้ถือหุ้นใหญ่ของ SINGER ระบุค่ะว่าฐานทุนของ SINGER จะเปลี่ยนไปโดยจะได้เงินจากการเพิ่มทุนจากยูประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะ spin-off บริษัท เอส จี Capital จำกัดหรือ เอส จี ซี ที่มีกำหนดยื่น filing และสามารถขาย ไอ พี โอ ได้ในเดือนพฤษภาคมปีหน้าอีกราว หนึ่งหมื่น ล้านบาทรวมกันแล้วเกือบ สองหมื่น ล้านบาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินก็มีมุมมองบวกนะคะกับการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับกลุ่มของ บี ที เอส โดยยูจะเข้าถือหุ้น SINGER ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ารายการจะแล้วเสร็จในไตรมาสสี่ปีนี้และหากว่า SINGER ได้รับเงินเพิ่มทุนดังกล่าวก็จะทำให้โครงสร้างต้นทุนนั้นแข็งแกร่งขึ้น ดี อี จะเหลือเพียง ศูนย์จุดห้า เท่าจากปัจจุบันอยู่ที่ สอง เท่าดังนั้นนะคะจึงปรับประมาณการกำไรปีหน้าขึ้นอีก สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็นหุ้นละ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวราคาหุ้นอยู่วันนี้นะคะก็ปรับตัวขึ้นแรงตามแรงซื้อเก็งกำไรหลังมีข่าวเตรียมขายสินทรัพย์เข้ากองรีดโดยระหว่างวันนั้นปรับตัวขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์และมาปิดตลาดที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ สามสิบสาม สตางค์โดยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองพันเก้ ก้าร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ ก็เป็นปรากฏการณ์สืบเนื่องจาก super deal super synergy แห่งปีนะคะ ระหว่าง เจ มาร์ท กับ บี ที เอส นะคะ วันนี้ก็รอติดตามดูกันต่อนะคะ ว่าราคาหุ้นนั้นจะยังร้อนแรงต่อเนื่องอีกหนึ่งวันหรือไม่นะคะ ต่อเนื่องไปดูกันที่หุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ที่ก็จะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้เป็นวันแรก นั่นก็คือบริษัท Cover Power จำกัดมหาชน หรือ CV ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สี่ค่ะ CV หุ้นเล็กอนาคตไกล เทรดวันนี้ลุ้นเหนือจอง ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าหุ้น CV ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียนแบบครบวงจร จะเข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก กลุ่มทรัพยากรหมวดพลังงานและสาธารณูปโภค โดยเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ค่ะ สามร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ สามบาท เก้าสิบ สตางค์ เป็นมูลค่าระดมทุน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท และมีมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ ขณะที่นายเศรษฐศิริศักดิ์สิทธิเสรีกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CV เปิดเผยนะคะว่าการเข้าจดทะเบียนครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจและส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขันโดยบริษัทมีแผนนำเงินระดมทุนไปขยายธุรกิจทั้งในและต่างประเทศและจะเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลัก ด้านนายสุวัฒน์สินสาดกกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International จำกัดก็ระบุค่ะว่า CV เป็นบริษัทที่มีความได้เปรียบคู่แข่งเพราะว่าเป็นทั้งผู้ผลิตไฟฟ้าและยังรับงานด้านวิศวกรรมทำให้สามารถบริหารต้นทุนได้ต่ำกว่ารายอื่นๆดังนั้นมองว่าเป็นหุ้นที่มีอนาคตแม้ขณะนี้กำลังการผลิตอาจไม่มากแต่ก็มีโอกาสขยายกำลังการผลิตได้อีกมากเป้าหมายพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าให้มีกำลังการผลิตติดตั้งจากปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง เมกะวัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบห้า เมกะวัตต์ภายในสิ้นปีนี้และเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าหุ้นเล็กแต่อนาคตไกลอย่าง CV นั้นจะโชว์ฟอร์มวิ่งเหนือราคาจองได้หรือไม่นะคะไปดูกันต่อที่มุมมองนักวิเคราะห์ค่ะต่อหุ้นธนาคารกรุงเทพหรือว่า BBL ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ห้า BBL ซ่อนกำไรหุ้นกราฟราคาพุ่ง สี่บาทแปดสิบห้า ขออภัยนะคะล่าสุดนั้นพุ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยระบุค่ะว่ากรณีที่ราคาหุ้นของกราฟนั้นปรับขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ก็ทำให้บริษัทที่ถือหุ้นดังกล่าวได้แก่ธนาคารกรุงเทพถือหุ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านห้าแสนหุ้นคิดเป็น หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดหรือโรจนะจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ล้านหุ้นสัดส่วน เก้าจุดศูนย์ จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ มีกำไรที่ยังไม่รับรู้ที่มากขึ้น หลัง GULF นั้นทำ new high ที่ราคา สี่สิบสอง บาทเมื่อวานนี้ โดยต้นทุนเฉลี่ยที่ถือหุ้นของ GULF ค่ะก็จะอยู่ที่หุ้นละ สิบ บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ทำให้มีกำไรถึงหุ้นละ สามสิบ บาท แปดสิบห้า สตางค์ทางนี้นะคะจากการศึกษาก็พบว่า BBL จะมีกำไรที่ยังไม่รับรู้ก่อนภาษีที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดย BBL จัดการลงทุนใน GULF เป็นเงินลงทุนระยะยาวค่ะ จึงยังไม่เคยบันทึกกำไรในงบกำไรขาดทุน พร้อมกำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น BBL ราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์นงรักพัฒนสินก็ประเมินกำไรสุทธิปีนี้ของ BBL นะคะจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประเมินว่า coverage ratio นั้นจะสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ นอกจากนี้ล่าสุดเอง ฟุตซี่ประกาศนำ BBL เข้าคำนวณใน ฟุตซี่ All Worlds Index และในส่วนของ BBL เอ็น วี ดี อาร์ และ บี บี แอล เอฟ ก็ออกจากการคำนวณ ถือว่าเป็น positive surprise จากเดิมที่ตลาดนั้นคาดว่าจะถูกถอนออกจากกระดาน foreign เพียงอย่างเดียว ซึ่งก็มีผลในราคาปิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ จึงแนะนำซื้อหุ้น BBL ค่ะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ การที่ BBL ถือหุ้นใน GULF ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดน่าสนใจที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะหลงลืมกันไปบ้างนะคะ โดยมูลค่าเงินลงทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นนี้ก็นับว่าเป็นการ secure ฐานสินทรัพย์ของแบงก์กรุงเทพได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะคะ ด้วยความเคลื่อนไหวของทางบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนหรือ BGRIM ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ หก ค่ะ BGRIM จ่อปิดดีลซื้อโรงไฟฟ้าอีก หนึ่งพัน เมกะวัตต์ นายฮารันลิงประธาน BGRIM และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร BGRIM ก็เปิดเผยนะคะว่า บริษัทอยู่ระหว่างเจรจาลงทุนโครงการใหม่ทั้งในรูปแบบสัมปทานใหม่และการเข้าซื้อกิจการทั้งในและต่างประเทศกำลังการผลิตรวม ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมกะวัตต์ก็คาดว่าบางส่วนมีโอกาสปิดดีลภายในปีนี้และต้นปีหน้าค่ะโดยโครงการในประเทศก็จะเป็นโรงไฟฟ้า เอส พี พี สามถึงสี่ โครงการกำลังการผลิตรวม สามร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ รวมถึงโรงไฟฟ้าประเภท โซลาร์รูฟท็อป และโครงการโรงไฟฟ้าประเภท Captive Cogeneration ส่วนโครงการต่างประเทศนะคะ ก็เป็นโรงไฟฟ้าที่มาเลเซียกำลังการผลิต สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังงานลมในเกาหลีใต้กำลังการผลิตเฟสแรก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพลังงานลมหมุนเวียนในเวียดนามกำลังการผลิตรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ค่ะทั้งนี้ก็เตรียมงบลงทุนไว้ สิบ ปีอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ล้านบาท เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้เป็น หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของ BGRIM ละค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เราก็คงจะได้เห็นความชัดเจนของดีลการลงทุนออกมาเพิ่มเติมอีกนะคะนี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะ ส่วนช่วงต่อไปติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน